เอาละครับท่านผู้ชมเนี่ยพบกับผม guardian นะครับนะครับนะครับกับ chapter ที่ แปด นะ Gaining Access นะครับ จากตอนที่แล้วนะ เราได้รับรู้ว่ามีผู้รอดชีวิตอยู่ด้วย
Security door is still intact.
นะครับ นี่คือ Security Door นะครับ ประตู ป้องกัน
You're right.
ที่พ่อฉันทำขึ้น
There must be survivors.
คุณพูดถูกนะ
The door can only be locked from the inside.
ยังมีคนรอดชีวิตอยู่
Okay, so how do we get it open?
เราต้องหาทางเปิดมาแล้วล่ะ
Come on, follow me.
โอเค ตามมา โอเค หาทางเปิดมัน โว้ว ยังมี
Let's go.
เม็ดนี่เต็มเลยวะผมขอเก็บก่อนแล้วกัน โอเค จะทริป เฮ้ย มึงวิ่งหน่อยดิวะ เฮ้ย เฮ้ย โอเค จาก part ที่แล้วนะ มาถึงที่นี่เลยคุณดูศพนี่ น่ากลัวสยองขวัญมาก คือที่นี่รู้สึกว่าจะเละราบพนาสูรหมดเลย แต่ว่า พ่อของทริปนี่ยังยังไม่รู้ชะตาชีวิตว่าเขาจะอยู่หรือเขาจะยังไม่ไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวต้องดูว่านางเอกของเราเนี่ยจะเป็นยังไง มึงวิ่งหน่อยดิวะ วิ่งให้มันแบบท่าวิ่งมึงอะนี่มันวิ่งเหยาะๆนะ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เลยว่าเครื่องจักรนี่คืออะไรยังไงนะครับ ปริศนานี่เต็มไปหมดเลย แล้วความความทรงจำที่มันผุดขึ้นมาในหัวที่แบบเวลาเก็บไอ้นั่นอะมันคืออะไรนะครับ ที่เป็นรูปรูปรูปหน้ากาก ซึ่งแลดูงงๆนะ โอเค นี่คืออะไร ไปทางนู้นเหรอ ทำไมที่นี่มึงวิ่งเร็วไปได้วะ อยู่ใกล้ทิปแล้วมึงวิ่งเร็วเหรอ โอเค go ยังไง
Hey, hey.
เฮ้ย
Where are you going?
เดี๋ยวก่อนนะ
If we remove the restrictors on the wind turbines, it would create a power surge.
คุณจะไปไหนอะ ฉันต้องเอาไอ้นี่มัน ออก
The electronic locks in the main hall will overload, shut down, be forced to reboot.
มันสร้างพลังงาน มัน ทำให้ประตูล็อก เราต้องทำการรี reboot มัน
While they're rebooting, I'll override them.
Yeah, yeah, but will that work?
Yes,
แล้วมันทำงานยังไง
follow me.
ตามฉันมา ได้ยินเสียง แปลกๆ
I need to get the power up to about fifteen hundred kilowatts.
อือฮึ
I hope the generators weren't damaged in the attack.
ทิปต้องทำการทำพลังงานก่อนนะครับ
Yes, yes, they're okay. This is gonna work.
โอเค มันใช้ได้ โอ้โอ
The big windmill. That's where we're going.
นั่นคืออะไรนะ กังหัน
The gates are protected by an electric current. You'll fry if you touch them.
มัน ตรงนี้มันป้องกันไว้ อยู่ไม่มีไฟฟ้ากระแสไฟฟ้า
We need to find another way.
คุณต้องหาทางอื่นไป
We could cross the bridge underneath.
มีสะพานตรงนั้น โอเค น่าไปอยู่นะ วินมิลนี่มันกังหันลมใช่ไหม ไอ้เหี้ยผมเรียกไม่ถูก <laughs> แต่ผมเข้าใจนะ ถ้ากูแตะนี่กูช็อตเลยสินะ โอเค มาทางนี้ มีทางไปอยู่นะครับ มา ไปทางไหนต่อพระถัง ทางนี้อะ โอเค หวังว่าเราจะไม่เจออะไรแปลกๆนะ
Looks like the walkway has been raised.
เราต้องหาทางไปทางอื่นแล้ว นั่นไง
There's a lever for controlling it there.
control อยู่ตรงนั้น
You can reach it by climbing around.
แล้วเราโยนไอทิปไปไม่ได้เหรอวะ ไอ้เหี้ยไปไงเนี่ย โอเค กูเห็นแล้ว ครับ อี อี ทางไหนต่อ ฮึบ ขึ้นไปก่อน อึ๊บ เชิบ ชวบ อะแฮบ อือ ขึ้นลง ลงสินะ รูดไป โดดไป อุ้ยตายห่าตายห่า จับดิวเฮ้ย อุ้ยตายห่า อุ้ย เมื่อกี้อ่ะ อ๋อ มัน มันต้องโดดมาที่เหรอ ชิบหาย ตกใจหมด โอเค ไปนู้น ฮึบ วู้ฮู้ ขึ้นไป อ่ะ นั่นแหละกดลงมา
Good job. Now use the lever and lower the walkway.
ดีมาก ตอนนี้มาลงมาเป็นทางเดินเราแล้ว อ๋อ ไกลไปโยนไอที่ไม่ได้
I don't understand. Why do the slavers do this, Monkey?
ฉันไม่ เข้าใจเลยว่าทำไม
What do Pyramid want?
ต้องทำอย่างนี้ เจ้าพีระมิดไม่ต้องการอะไรนะ
Right now, let's just focus on getting you to your father.
เอาเถอะ ไปหาพ่อคุณก่อน
Okay, let's go.
พีระมิด พีระมิดมันเหมือนเป็นเครื่องควบคุมอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งทิปทิปบอกออกมาว่าไม่เข้าใจเลยว่าพีระมิดต้องการอะไรนะครับ เจ้าพีระมิดนี้มันต้องการอะไร ไอ้ทิปมานี่ ช้าตลอด ต้องให้กูอุ้มใช่ไหม มาเลย ว่องเลยมึง
Throw me up to that window.
โยนโยนฉันไป ที
I can make it to the top from there. You'll need to make your own way up.
คุณต้องไปทางนั้นนะ โอเคงั้นเราต้องไปอีกทางหนึ่ง อันนี้ให้ทริปมาจัดการเรื่องเทคโนโลยีของเขาอะ เรานี่ไม่เก่งแต่ด้านเทคโนโลยีนะ เราเก่งแต่ด้านฟาดฟันนะครับ โอเค ไป โก ยาว อุ้ยดิชิบหาย อย่าเพิ่งหลุด อย่าเพิ่งหลุด อึ๊บ โอเค ลงมา อึ๊บ ผมปวดตดว่ะตดว่ะ เออ โอเค ไม่ต่อ อะไรกัน
Just hold it together, Trip.
ใจเย็นๆเราต้องทำได้
We're gonna do this.
อึ๊บ ฮึบ ฮึบ ไม่งก็เล่นปินออปเปอร์เซียใช่ไหม อึ๊บ อึ๊บ ขึ้นไป ยาวๆ ยาวๆ ฮึบ ฮึบ อึ๊บ อ่ะ โอเค ยาวๆ ยาว ยาว อย่าเพิ่งตก อย่าเพิ่งล่วง ยาวๆ มันมาล่วงอย่างงี้ โอเค มาเจอทริปแล้วนะ
Damn, more mechs. Well, at least they can't get through the gate.
เฮ้ย มันยังมี
They will be able to get through once we short the power.
เจ้า นี่อยู่ มันไม่มีทางเข้ามาได้หรอก
Okay, just leave them to me.
โอเค ปล่อยมันไว้ตรงนี้แหละ จัดการเอง
Hurry up!
เร็วๆ เก็บชาไข่มุกอยู่ไม่เห็นนะเนี่ย ก็ไม่อยากจะเก็บนะ แต่ขี้เกียจย้อนเหมือนกัน โอเคครับ ยิงได้ป่าวะ เฮ้ย เรายิงนายได้ปะ ไม่ได้วะ เสียใจ น้ำตาจะไหล ขอ อึบนะครับ อีกที่ทำไมกูเดินแล้วกูต้องเห็นชาไข่มุก โอเคไป จ้าเอ๋
We need to open the sails and get it moving.
โอเค เราต้องเปิด
Fast.
อะไรมา เซล
I'll use the dragonfly to show you what we need to do.
ผ้าใบไอ้เคียดแปลไม่ถูก สแกนก่อนเลยนะครับ สแกนกังหันดูมีอะไรไหม อืม ด้านข้างมี อะไรหรือเปล่า
You should be able to climb up the back.
เราต้องเข้ามาทางนี้ทางด้านหลัง แล้วก็ขึ้นไป
You'll have to pull down each sail to get it turning.
แล้วเราต้องดึงนี้ออกมา
Let's go.
ลงมา โอเค ไปตามนั้น กระสุนกระสุนปืนให้เก็บเยอะแยะนะแสดงว่าต้องเจอศึกหนักพอสมควร
Let's go.
โอเค ยา ยาปฏิชีวนะ เอ้า เก็บไม่ได้ เต็ม แสดงว่าเต็มสินะ โอเค ยาเต็ม เข้าด้านหลัง โอเค วิวสวยเลยนะ วิวสวยมาก ชอบชอบชอบ ตรงนี้มี
I'll stay here and control the brakes.
โอเค กระสุนปืน รู้สึกพวกมิชนี่จะยิงสองนัดตายนะครับ โอเค ไปด้านหลังเหมือนเดิม วิ่งวนรอบละ เก็บไม่ได้แล้วกระสุนเต็ม ไอ้เหี้ยแล้วขึ้นยังไงเนี่ย ทำไมกูพลาดไปหลายๆเม็ดวะ อยากจะร้องดังๆ โดดิครัช เออ นั่นแหละ ถูกต้อง โอเค กูเห็นอะไรเลยเริ่มเลี่ยมแล้ว ต้องกระโดดชัวร์ โอเค คุณต้องทำตรงนี้ใช่ไหม งั้นผมไปก่อนนะครับผม คุณทริป ไว้จบเหตุการณ์เรามาได้กัน โอเค ต้องขึ้นไปจัดการเรื่องไอ้ตรงนั้นมาปล่อย ปล่อยให้ทริปจัดการ ไอ้ตรงนี้ไป อึ๊บ อึ๊บ แม่งโดดสูงมาก สมก็เป็นลิง ฮึบ เออ ฮึบ โอเค ขึ้นมาข้างบนแล้ว อึ๊บ อ่ะ เยี่ยม อันนี้คืออะไรสังกะสีนะครับ อึ๊บ ขึ้นไป ขึ้นอีก ขึ้นอีก ขึ้นไป โอเค drop the sail ฮึบ ดึงมา เออ นั่นแหละ เซลมันคือ ปีกผ้าใบ
Good.
ผ้าใบปีก เออ เฮียนั่นน่ะเหมือนกับผ้าใบเรือ
But we need more power. Can you open the other sails?
ผมเรียกไม่ถูกว่ะ โอเค สำเร็จเรียบเรียบร้อย
You can't access the other sails from the top.
แล้ว ตอนนี้มันทำงานแล้ว
You should be able to reach the others from that building.
ตรงนั้นมีความทรงจำไหลเวียนอยู่ เราต้องมาตรงนี้นะ ต้องลงไปใช่ไหมเนี่ย กูต้องลงใช่ไหม หรือเปล่า โอเค ไป โก้ โอเค ขึ้นยาวๆ ไอความความทรงจำหัวทู่นั่น มันคืออะไรกันนะ
I can stop the sails so you can jump on. Just tell me when.
โอเค ต้องหยุด หยุดใบพัดให้ตรงกับตรงนี้ใช่ไหมนะ แล้วก่อนนะ หยุดใบพัดให้ตรงกับตรงนี้ โอเคไหมไอ้เหี้ยผมโง่อยู่ตั้งนาน มันต้องทำให้กังหันมาในนั่น
Hold it there.
กังหันมันมีใบกลางใบสามสามใบ โอเค ได้เวลาลง รูดครับผม เออ นั่นแหละ เฮ้ย มีตัวเพิ่มเหรอ มีตัวเกาะด้วย เยส อยากจะไฟกับพี่นะครับ เหลืออีก สามใบ
We'll need to do the last one too.
อีกใบเดียวเท่านั้น last one โอเค ยาว อุ้ย ชิบหาย เต็มบ้อง ไม่ได้ขึ้น โอเคจ้า ขอบคุณ ไป go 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 อึ๊บ กางใบกังหันให้ครบ สามใบ
Hold it there.
โฮ้ยแด่ แหม พอเริ่มกางใบแล้วมึงเร็วเชียว โอเค มาถูกแล้ว
Start her up.
เฮ้ย มันเร็วมากเลยคุณ
Hit the brakes.
เบรกดิ เออ นั่นแหละ ถูกต้อง กางใบ กางใบกังหัน โอเค เยี่ยม
Okay. We're all set.
โอเค เราเซตเสร็จแล้ว
Be careful on your way down, Monkey.
ระวัง ระวังตัวด้วยเวลาลงนะ บัง monkey พอรู้สึกว่ามันเริ่มหมุนเร็วขึ้นแล้ว เร็วมากด้วย อู้ นั่นไง กูว่าแล้ว โดนตังบึ้ง ไม่เป็นไรครับ ผมอัพ regen เลือดมาแล้วครับ regen เร็วอยู่นะฮะ นี่ครับ เห็นปะ ลงมา เอช พี เต็มพอดีอ่ะ เป็นไงล่ะ regen เร็วปะล่ะครับ
Okay.
โอเค
I'm gonna trigger the power surge.
เราต้องไป
Get back to the gate.
กด power
Ready for when those mechs come through.
ให้ gate มันทำงาน แล้วอยู่ไหนอะ ปัญหาคืออยู่แถวไหน โอเค power ทางนั้น อีก สามสิบ เมตร พอกูไปปุ๊บ ไอ้พวกนั้นบุกเข้ามา
Okay,
เชื่อไหมล่ะมันมารอแล้ว
I'm all set.
Monkey, here comes the power surge.
monkey
You ready?
power มาแล้ว คุณคุณพร้อมไหม
Oh yeah. Do it.
ทำเลย มาแล้วพลังงาน โอ้ my god โอ้ ว้าว อ้าว ชิบหายแล้ว ระยำ นั่นไง ความระยำกูอยู่ที่กู เฮ้ย อืออืออะไรฮะฮะวู้ตัวเฮี้ยนี่ก่อนเลย ว้าววู้เออมานี่ มาทำไมกัน เยอะแยะ ครับผมวู้เออเออแดงอะไร ไม่กูฉลาดขึ้นแล้ววู้เอออะไรของพวกมึงเนี่ยฮะว้าอืมโลเยอะ โลเยอะ ครับผม โฟกัสเลดี้อีกแล้ว เออต่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ชิบหาย เรื่องมากเรื่องเยอะเออ วู้ อู้อ่ะเอ้า เออโชว์ลูกันเย้เก้ไงล่ะ เงือบแดก อุ้ยเชี่ยนี่ มึงคิดว่ามึงเป็นตัวอะไรวะฮะมึงกระโดดตีลังกามาเนี่ย เป็นอะไรครับผมครับผมครับผมขอบคุณครับที่รับใช้ มานี่ เออ วู้ อัพอัชอัช ว้าวูดเออ ไอ้เชี่ยอะไรฮะ มึงเจอเวียงไปดิพายุมัน มึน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 ว้า วู้
They're calling for reinforcements!
ไอ้เชี่ยนี่มึงเรียกพวกเรียกพวก โอ้ my god เออ เออ
Too late! More incoming!
ไอ้เชี่ยมันเรียกพวกมาแล้วนั่นไง อืม มาเยอะเลยคนนี้มาเยอะเลยไอ้เชี่ยนี่ก่อนเลย อะไรนักหนาวะ เรื่องเยอะจังวะเฮ้ย วู้ มึงใช่ไหมที่เรียกพวกมาเออ เออ กันทำควยอะไรเงี้ย วู้ มีอีกปะ
Okay, all clear.
โอเคเรียบร้อย
Let's move.
แม่งกูเหนื่อยชิบหาย รู้ไหมว่าใครเหนื่อย
I need to get back to the war room door. I should be able to get it open when the system reboots.
Me is me เคลียร์แล้วป่ะโก้ ไปกันเถอะเมียรักนะครับ ท่าวิ่งนี่ แปลกๆนะ monkey ไหนๆๆขอดูอัปเกรดหน่อยสิ เจ็ดหมื่นโอโต shield recharge shield strength block strength อันนี้พวกท่าต่างๆครบแล้วจ้า อันนี้อะไรนะ Monkey Total Health นะครับ อัพไปเถอะ โอเค ยืดเลือด โอ้ ยาวยาวยาว หืม จัดการซิทริป เตรียมละ เตรียม เตรียมตัว มาจ้า มีอีกไหมล่ะ ทริปครับอย่าช้าจ้ะ
I hope this works.
It will.
ฉันหวังว่ามันจะได้ผลนะ ต้องได้ผลสิ นะครับสนับสนุนผู้สนับสนุนแฟนตัวเองเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ โก เปิดมานึกว่าเจอหุ่นยนต์ไม่เจอนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Powering down.
System Power Down
Dog. Where did that come from?
โอ้ไม่นะด็อก
You go ahead.
คุณไปก่อน
Deal with it.
ฉันจะจัดการมันเอง นี่ก็หมาอีกแล้วเหรอ คราวนี้มีปืนด้วยมึงอัปเกรด ไอ้เหี้ยมึงอัพแม่งอัปเกรด เอ้ยข้ามดิเฮ้ย พุ่งไปเออเออเออ วู้ เออ อึ๊บ เอออู้ตายห่าตายห่า นั่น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  เต็มเต็มหน้า ครับผม ว้าเออไอหมาเฮีย มา เฮียแรงนะฮะ เออจ้า อาจารย์ อุ้ยตายห่า อาจารย์ เออนั่นแหละ เออ เรื่องเยอะเรื่องเยอะครับผม ไม่กลัวแล้วหมาอย่างมึงเนี่ย อ่า อุ้ยตายห่า อุ้ยตายห่าสองรอบ นี่แน่ครับผม ว้าอ่า วู้ มึงเรื่องเยอะกับกูนะครับครับ ครับครับ อุ้ยตาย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  อุ้ยอุ้ย ไม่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 ยังไงยังไงกูกิ้งแหลกนั่นไงไม่ เออนั่นแหละ ดีมากวู้ วัดเออ จัดไปหนักๆเออ จบไปยังไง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  หนีไปไหนแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึง มึงตายซะเลือกมุมเดิมที่เดิมขาขาด อีดวก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเฮียมึงหลบกันอย่างนี้เลย เออ ขาขาดยังซ่า เออ นั่นไงนั่นไง เหลือหกนัดหกนัด หกนัดครับผมนอนไปเออ วุ๊บวัดเออวุ๊บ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 อ่ะ เออนั่นแหละ ขอบคุณ thank you เออ โอ้ my god นั่นไงสองที่ดอกสองดอกสองดอก เออ โอ้ยเต็มเต็มเลือดกูจะหมดแล้ว จัดการให้เรียบร้อย นั่นแหละอีกอีกอีกนิดนึงอีกนิดนึง เออวู้ ถ้ามีกระสุนไอ้นี่ก็ไม่เท่าไหร่หรอกเว้ย วู้ ยังไง มึงมานี่ก่อนเลยมึงมานี่ ไปไหน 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 มานี่ what ปืนมึงอะ เอามานี่ใครเอาใส่หัว ดึงออกมาดึงออกมา ดึงออกมา ดึงออกมาวู้ ข้างข้างมือ เฮ้ย โถ ฟักกระดวกไอ้ฟักกระดวกเอ็ดเค
Let's go.
On my way.
อืม แม่ง ปะทะหมาเฮียรอบสองนะครับชนะอย่างสวยงาม สวยงามที่ไหนโดนตบ กระจายเลย
Has it worked?
มันใช้ได้ไหม เฮ้ยใช้ได้ว่ะ
Yes.
yes ใช่ ได้ โอเคเปิดประตู ยังไง มีอะไรไหม
Dad!
พ่อ หืมพ่อตานี่ ก็เข้าไปคุยกับพ่อตาสิ
My daughter, my beautiful daughter,
ลูกสาวของฉัน ลูกสาวที่น่ารัก
I know how resourceful you are.
ฉันรู้ว่าคุณอยู่ นี่
I know there's a chance you will come back,
ดีใจที่คุณ กลับมานะ
somehow escape the slavers,
กรรมพ่อเป็นไรอ่ะ
and make your way home. So,
เอ้า
in case that day comes, I'm recording this message for you.
ฉันบันทึกข้อความนี้ ไว้สำหรับคุณโดยเฉพาะลูกสาวที่น่ารักของฉัน
Just to say this.
ขอให้คุณโชคดีหวังว่าคุณยังมีชีวิตอยู่
It's a blessing for me at this moment to know you're alive.
อือหือ ดราม่าพ่อตาแล้วไง
I love you, Trip.
ฉันรักคุณทริป แม่ ทริป ไม่เอานะ
I said, get me home.
ฉันพูดเสมอว่า จะกลับบ้าน
I'll set you free.
แล้วก็ปล่อยให้คุณเป็นอิสระ และทำให้เป็นเป็นอิสระ
I guess I lied.
ฉันคิดว่าฉันโกหกนะ
The slavers come from the West, so that's where we're going.
มันมาจากทางทิศใต้ใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่ตะวันตก
I want to find out who did this.
ฉันต้องหาให้ได้ว่าใครทำมัน
And then I'm gonna kill him.
เราจะต้องไปฆ่ามัน คือไอ้พวกที่ ปกครองมนุษย์ไม่ใช่ดิ พวกที่ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่อ่ะ มันมาจากทางทิศตะวันตก เวสตะวันตกใช่ไหมวะ เออใช่ นะครับ เราต้องไปจัดการให้มันสิ้นซากไป โอเค